ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไฮ่เที่ยวนาครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยวพี่น้อง เพิ่นสิเกี่ยวข้าวนาข้างๆ ครับพี่น้อง ของเฮานี่สงสัยสิเป็นมื้ออื่นครับพี่น้องนะครับ เป็นมื้ออื่นนะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างระหว่างข้าวที่เฮานะครับ ทำนาด้วยการปักดำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กับข้าวที่เฮาปลูกโดยวิธีการหว่านพี่น้อง หว่านน้ำตมพี่น้องครับ มันแตกต่างกันจั่งใดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างของนะครับ ข้าวนาดำนะครับ กับข้าวหว่านน้ำตมนะพี่น้องเนาะ แตกต่างกันจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเนี่ยนะครับ พี่น้อง จุ่มนี่หรือว่านะครับ พื้นที่หม่องเนี่ยพี่น้องเนี่ยที่เป็นข้าวยืนอยู่พี่น้อง อันนี้คือบริเวณที่เฮาหว่านไว้สำหรับสามหรือซ่อมพี่น้อง เฮาหว่านข้าวเบิดทั้งแปลงแล้วตอนนั้นนะครับ เฮ็ดนาแบบนาหว่านน้ำตมก็คือ เอารถไถมาปั่นนะพี่น้องนะ มาตีดินพี่น้อง ตีรอบแรกนะครับ ตีรอบแรกก็หมักนะครับ หมักดินไว้ก่อน หมักหญ้าไว้ก่อนพี่น้อง ให้หญ้ามันเน่านะพี่น้องนะ พอรอบที่สองห่างกันประมาณสัก 3 วัน 7 วันได้อพี่น้องเด้อ แฮ่งหมักได้หลายมื้อก็แฮ่งดีพี่น้องนะครับ หญ้ามันค่อยสิเปื่อยพี่น้อง เฮาก็ค่อยมาปั่นรอบที่สอง แล้วก็นะครับ ปั่นรอบที่สองก็คือ ปั่นเพื่อที่จะเอาน้ำขัง น้ำแช่ไว้พี่น้องนะครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่ามอบพี่น้อง ก็คือปรับนาก็คือนะครับ หลังจากที่เฮาตีดินครั้งที่สองนี่นะครับ ดินมันจะเป็นขี้ตมพี่น้อง เฮาก็สิมีไม้อยู่ด้านหลังรถไถพี่น้องนะครับ เขาเอิ้นว่าไม้มอบพี่น้องนะครับ ทำการปรับแปลงนาเฮานะครับ ขังไว้ 1 วันพี่น้องเนาะ เฮาก็เป่งน้ำออกพี่น้อง เสร็จแล้วก็เฮาก็เอาข้าวที่เฮาลงแช่น้ำไว้ 1 คืนนะพี่น้องเนาะ 24 ชั่วโมง แล้วก็เฮาเอาขึ้นมาไว้เทิงโคกอีกนะครับ 48 ชั่วโมงพี่น้อง แล้วก็เฮาก็เอามาหว่านพี่น้องนะพี่น้องนะครับ เป็นหยังข้าวทางด้านซ้ายมือพี่น้องเนี่ยมันถึงเป็นข้าวล้มนอนไปกับพื้นพี่น้อง แล้วข้าวที่อยู่ทางขวามือเนี่ยมันคือยืนเป็นต้นอยู่พี่น้อง เพราะว่าบริเวณนี้เฮานี่หว่านไว้สำหรับซ่อมหรือสามพี่น้อง เฮาก็จะหลกข้าวบริเวณไหนพี่น้อง ไปปักดำบริเวณที่ข้าวมันสิบ่เกิดนะพี่น้องนะครับ บริเวณนี้เฮาเนี่ยก็เลยเอาต้นข้าวที่เหลืออยู่มาปักดำลงไปพี่น้อง ประมาณ 28 วันนะพี่น้อง ถอนต้นข้าวต้นกล้าออกมาดำ ข้อแตกต่างของข้าวนาดำ เห็นบ่พี่น้องนี่ ข้าวบ่ล้มพี่น้องเอ้ย ลำต้นแข็งแรงพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นรวงข้าวพี่น้อง นี่ พี่น้องดูรวงข้าวของข้าวนาดำพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ พี่น้อง รวงข้าวของข้าวนาดำนี่สมบูรณ์พี่น้องเนี่ยครับเนี่ย มีความสมบูรณ์นะครับพี่น้อง แล้วข้าวแตกกอพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง สินับกอข้าวเบิ่งพี่น้องนี่ กอข้าว หนึ่งรวง สองรวง สามรวง สี่รวง ห้ารวง หกรวง เจ็ดรวง แปดรวง เก้ารวง เป็น 10 รวงครับพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ เป็น 10 รวงพี่น้อง เพราะฉะนั้นข้าวนาดำนะครับ ก็คือต้นกล้าหนึ่งหรือเมล็ดหนึ่งนะพี่น้อง ข้าวมันจะแตกกอนะครับ ซึ่งกอหนึ่งเนี่ย เอิ้นกอหนึ่งนะพี่น้องเนี่ยนะครับ รวงหนึ่งมันสิออกรวงได้ประมาณนะครับ 8 ถึง 10 รวงพี่น้อง ถ้ามันสมบูรณ์พี่น้องนี่ พี่น้องเนี่ย เป็นหยังนะครับ หลายๆ คนถึงถามว่าระหว่างทำนาแบบนาดำก็คือหว่านกล้านะครับ ไว้แล้วค่อยถอนกล้าไปปักดำนะครับ ถึงมีผลผลิตข้าวนะครับ สูงกว่าข้าวนาหว่านพี่น้อง เพราะว่าความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะพี่น้องเนาะ นะครับ ความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะครับพี่น้องนะครับ ข้าวมันจะแตกกอดีพี่น้องนะครับ น้ำหนักของข้าว ความสมบูรณ์ของเม็ดข้าวก็สิดีพี่น้องนะครับ สิดี นี่เบิ่งง่ายๆ เลยพี่น้องนะครับ เป็นหยังชาวบ้านเขาถึงเว้ากันเรื่องข้าวล้มบ่ล้มพี่น้อง มันมีผลต่อผลผลิตข้าวเด้พี่น้อง ข้าวที่เฮานะครับเฮ็ดนาไว้นะพี่น้อง ถ้ามันล้มระหว่างข้าวออกรวงนี่ เขาเอิ้นว่าข้าวมันแท้งนะพี่น้อง คล้ายๆ คนกำลังตั้งท้อง เสียแล้วเกิดหกล้มเสียพี่น้อง ลูกในครรภ์อาจสิบ่สมบูรณ์พี่น้องนะครับ พี่น้อง อธิบายให้พี่น้องฟังแบบเข้าใจง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ นะพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง แบบนี้พี่น้องครับ ก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวนาดำกับข้าวนาหว่านต่างจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ขอบคุณครับ